ำหรับดอกกุหลาบแล้วก็พวงมาลัยเนาะ ขอทักทายแฟนเพลงจังหวัดชลบุรีส่งเสียงหน่อยเร็ว ชลบุรีนะคะที่เพิ่งมาไม่กี่วันที่แล้วเอง ก็ มาที่ขอบคุณค่ะอำเภอพานทองใช่ไหมคะไหนมีใครได้ไปดูบ้างยกมือหน่อยได้ไหม ขอบคุณค่ะวันนั้นมาคนเดียวนะคะร้องซาวแต่วันนี้จะสมบูรณ์เลยเพราะว่ามากับวงนะคะสอนสุพรรณโชว์เสียงปรบมือให้สอนสุพรรณโชว์หน่อยจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะก็อยู่ด้วยกันมาตลอดตั้งแต่หนูเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆเลยนะเพิ่งมีโอกาสร้องเพลงใหม่ๆเลยเจอกับวงสอนสุพรรณโชว์นะคะก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแขกนะคะก็อยู่คู่กันมาตลอดมีความสุขสนุกดีนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้แต่งตัวน่ารักไหมคะ จริงไหมคะจริงไหม ป้าแจงเป็นไงบ้างวันนี้ สวย น่ารัก แม่หนิงจ๋าเป็นไงบ้างคะ สวยน่ารักเนาะขอบคุณค่ะก็อยากได้คำติชมนะคะเอาไปปรับปรุงพัฒนาการแต่งตัวนะคะไม่รู้ว่าชอบแบบไหนกันแฟนเพลงเพราะว่าแฟนเพลงต้นข้าวเยอะมากนะคะบางครั้งก็ชอบอาจจะชอบใส่สูทแนวเท่ๆเป็นทางการบางท่านอยากจะให้เป็นลูกสาวเยอะๆใส่กระโปรงผมยาวอะไรอย่างนี้นะคะแต่บางท่านก็อาจจะชอบแบบนี้นะคะแต่ตัวหนูเองก็ จริงๆก็ไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะถ้าพูดแล้วก็ไม่มีสิทธิ์เลือก ถูกต้องแล้วไม่มีอะไรนะคะที่ว่าอะไรนะ ชอบทุกอย่างทุกแนวที่เป็นต้นข้าวโอ้ยน่ารักเชียวนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลนะคะวันนี้คาดการณ์ว่าป้าแจงน่าจะเหนื่อยมากถึงแม้เวทีจะเล็กนิดเดียวเพราะว่ารางวัลเยอะมากป้าแจง จริงคุณนิวขาเนี่ยเต็มเลย วันนี้หนูต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนเพลงจังหวัดชลบุรีมากๆที่ยังให้ความรักความปรารถนาดีหนาแน่นกันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาให้กำลังใจกันเสมอเลยนะคะถึงแม้ว่าจะเพิ่งมาไม่กี่วันนะคะทุกครั้งที่ได้มาเนี่ยก็ มีความสุขมากๆประทับใจมากๆแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเสมอนะคะขอเสียงปรบมือให้แฟนเพลงชาวชลบุรีหน่อยจ้า ง่วงหรือยังคะเนี่ยง่วงหรือยัง ยังเนาะเพิ่งขึ้นเนาะสองเพลงเองนะ ยังง่วงกันไม่ได้เดี๋ยวมาสนุกกันต่อนะคะฟังเพลงเพราะๆแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายๆเดี๋ยวจะได้เต้นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรับรางวัลไปด้วยพูดคุยกับแฟนเพลงไปด้วยนะคะ ค่ะ อะไรอุ้ยสะพานลอย อ๋อ คนดู คุณนิวให้หันหลังไปหนูก็ฮะดูอะไร บัตรกี่บาทคะนั่นอะ แฟนเพลงบนสะพานลอยส่งเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ เห็นข้างหลังแล้วมันรู้สึกดีกว่าเห็นหน้าเลยค่ะ สงสัยเขาไม่อยากเห็นหน้าเรา น่ารักมากเลยอยู่บนสะพานลอย ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ฟังเพลงไปด้วยกันนะ สงสัยบัตรจะแพงค่ะ มาฟังเพลงต่อเลยค่ะ มาจังหวัดชลบุรีกับ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับบทเพลงเพลงนี้นะคะ เชิญรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ ขนุน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เพิ่งบ่นกับแม่ไปว่าอยากกินขนุน ถ่ายได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ คนทางบ้านจ๋า วันนี้ไม่มีช่องต้นข้าวใช่ไหมคะ ไม่ได้มา แต่ว่ามีช่องอื่นเนาะ สวัสดีพ่อแม่ทางบ้านด้วยนะคะ พ่อแม่พี่ๆน้องๆนะคะที่ได้ดูอยู่ทางบ้าน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ YouTube ทุกช่องเลยนะคะ ที่ เดินทางมาถ่ายทำนะคะ มาไลฟ์สดให้แฟนเพลงทางบ้านได้ดูกันทั่วประเทศเลย ใจเพ่นมองมน คิดถึงคน เมืองการอะไรแล้ว ไม่น่ายื่นใหม่เลย เมืองชนสิ ใจเพ่นมองมน คิดถึงคน เมืองการ เอ้ย เมืองชน เมืองชนทุกวัน กลับบ้านไปจากวันนั้นนะคะ วันที่เท่าไหร่นะ หนูจำไม่ได้แล้ว 2-3 วันที่แล้วใช่ไหมที่หนูมา กลับบ้านไปเนี่ยแบบ ฮะ วันอาทิตย์ที่ 25 จำเก่งจังเลย หนูจำไม่ได้ มาก็จำทุกงานขอบคุณค่ะ ก็กลับไปวันนั้นนะคะ ก็กลับไปแบบว่าประทับใจนะคะ สนุกสนานกับเมืองอะไรนะ ชลบุรีมากๆเลย อำเภอพานทอง ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทีมงานจาก จ่าศักดิ์ ทีมงานจ่าศักดิ์ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ได้ดูแลทีมงานพวกเรานะคะ แล้วก็ต้นข้าวสุปิยา แล้วก็สองสุพรรณโชว์นะคะ อีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ เชิญรับฟังที่จับมือก้าวไปด้วยกันนะจ๊ะ แฟนเพลงจ๋าช่วยร้องหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ รักชลบุรีมากๆนะคะ อยากมาทุกๆวันเลย ไม่ใช่แค่หนูที่รู้สึกแบบนี้นะคะย่านีก็รู้สึกเหมือนกัน ขอบคุณจ้า ก็อย่างที่บอกนะคะดีใจทุกครั้งแล้วก็ปลื้มใจประทับใจมากๆ ตัวหนูเองนะ ที่ได้มาร้องเพลงที่ชลบุรีนะคะ เพราะว่าตามภาพที่เห็นก็แม่ๆมาเยอะ แล้วก็สนุกสนานหน้าเวทีก็ support เต็มที่นะคะ แต่ว่าย่านีเนี่ยเขาก็จะประทับใจแบบว่าเขาก็จะยิ้มยืนอะไรเงี้ยขายเสื้อก็ไหนล่ะย่านีไปไหนล่ะแม่หนิง ถามย่าจะยิ้มอะไร ใส่เสื้อคู่ด้วย แม่หนิงนี่ชาวช่างสังเกต ไหนล่ะย่านีไปไหนละ ไหนไหน โอ้ยนั่งตัวเล็กตัวน้อยน่ะ เขาวันนี้เขาเป็นตัวเล็กตัวน้อย ขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะนิดหนึ่ง รถทะเบียน 1 นหนู ขอไข่ 3011 เลขที่ออก 3011 ขยับรถด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้านกันนะคะ ขออนุญาตด้วยนะจ๊ะ หนูมีเพลงของหนูมาฝากนะคะหนึ่งบทเพลงด้วยกันพ่อพ่อแม่ช่วยฟัง แล้วก็ช่วยกันซ้อม ช่วยกันร้อง เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันหน้าเวทีนะคะ จะได้ร้องได้ทั้งงานเลย เพลงจากใจต้นข้าวเชิญรับฟังค่ะ คนกำลังมีความรักเขาไม่เห็นหรอก ขอบคุณค่ะ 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 ฝากเพลงจากใจส่งให้น้องพี่ ขอบคุณทุกความปราณี ที่มีให้หนูเรื่อยมา ให้เป็นแรงสู้ ชีวิตเดินไปข้างหน้า ขอบคุณลุงป้านา หลั่งไหลมาส่งกำลัง ใจ ชื่อนี้ฝากไว้ในใจทุกคน น้ำใจทุกท่านเปี่ยมล้น เปรียบหยาดฝนหล่อเลี้ยงดวงใจ ต้นข้าวต้นน้อย รอวันที่จะโตใหญ่ กราบ ขอบพระคุณแรงใจ ที่ส่งให้ไม่มีเลือนเลือน ขอขอบคุณมิตรเพลงทั่วลา ต้นข้าวสุปรียา ความรักมายังขอย้ำเตือน น้อมนบก้มกราบจากใจไม่ได้ลืมเลือนพระคุณยิ่งใหญ่ได้เหมือนให้คอยเตือนทุกความเมตตา ให้สถิตไว้ในใจทุกคน น้ำใจทุกท่านเปี่ยมล้นดังสายชนที่ไหลหลั่งมา ฝากเพลงหวานหู ตอบแทนทุกความเมตตา ต้นข้าวสุปรียา ลูกจะกลับมา ตอบแทนแฟน เพลง เพลงนี้นะคะต้นข้าว ทำขึ้นมา เพื่อเป็นการขอบพระคุณนะคะขอบคุณแฟนเพลงต้นข้าวขอบคุณความรักที่มอบให้กันทั่วประเทศเลยนะคะ ขอขอบคุณมิตรเพลงทั่วลา ต้นข้าว ความรักมายังขอย้ำเตือน น้อมนบก้มกราบจากใจไม่ได้ลืมเลือนพระคุณยิ่งใหญ่ได้เหมือนให้คอยเตือนทุกความเมตตา ให้สถิตไว้ในใจทุกคน น้ำใจทุกท่านเปี่ยมล้นดังสายชนที่ไหลหลั่งมา ฝากเพลงหวานหู ตอบแทนทุกความเมตตา ต้นข้าวสุปรียาลูกจะกลับมา ตอบแทน ขอบคุณจ้าขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือมากๆเลย